สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราจะไป Where we going to?
Stagland.
Stagland. เราไปทำอะไรคะ
We're gonna be going to see animals.
Animals. Yeah. Okay. You can explain the whole thing. Yeah.
So we're going to see animals and we're going to feed them.
Okay. What we have to feed them? What?
This like
You have to look at the camera.
These like
Explain. You can explain นะ
<clears throat> These like brown little
ขนมปังด้วยไหมคะ
Get a paper bag full of pellets.
Yeah.
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์นะคะ Switch off. พอแล้วลูกพอแล้วปิดไป Thank you. มาถึงแล้วนะคะทุกคน สะอาดน่าอยู่ โอ้โห ดูเขา เขียวสวยจังเลย ว้าว ขายไทยแม่ละก็ได้จ่อ นี่นัก peacock นกยูงค่ะ นกยูง สวยจังเลยนกยูง
ไปดูที่อื่นไป Shall we move along to the ไปกันมากับมาไหมคะ
Coffee
คาเฟ่คาเฟ่
ร้านกาแฟนะคะ สวยสะอาด
Babe, could you take Babe,
สวยทุกที่
Can you take photo for me and Mom, please? แม่นางน้ำพิชาฟังแม่
You go and stand with คุณยาย and Mum.
Photo นะคะ Just me and mom first. ถ่ายรูปก่อน
ว้าวไปมีเดินไปก่อน
มาให้คุณยายเดินไปก่อน
รีเบคก้าอยู่ไหน
รีเบคก้าไปเดินกับคุณยายปะ
รีเบคก้ามาบอกคุณยายซิว่าอันนี้คืออะไร อันไหน female อันไหนไม่ female อันไหนนะคะ
So
อันไหน
the ones that are just brown are female, but the ones with colors on them are male.
Yeah,
Like that blue one.
the blue one is man. And what that color that
That one.
the gold one? Yeah, the white head.
The one with the white hair.
I think that's a male. Can you tell?
Probably a man. And then that one's probably a girl.
เอาไปไหนเดินไปดูซิมันมีอีกนะ
Oh, wow. Yeah, I don't know. สะอาดสวยค่ะทุกคน เนี่ยที่นี่สวนสัตว์เขาสะอาดมากเลย What's in there?
There's carrots on there. Yeah, carrots.
Okay.
อันนั้นไงตัวอะไรมันเหรอ
There's some down there too.
ตัวอะไร เนี่ย
What's that? Duck? Oh.
Are these ducks or birds? มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
Not sure.
So why they cover them? Look like the same duck.
โอ้นั่นไง parrot เนอะ
They fly away.
<gasps> Look at the peacock!
ว้าวมันเปิดกลางแล้วนู่น
ไหน peacock Oh, look.
เดี๋ยวมันจะมีฝั่งนู้นอีก ไปรีเบคก้าเชิญ
Oh, beautiful. Oh, parrot.
Yeah. Okay, let's go.
อืม โอเคอ่ะรีเบคก้าโชว์คุณยายรีเบคก้ามาก่อนคุณยายยังงงอยู่
Mm-hmm.
I like this little stream.
อันนี้มาจากนู่นเหรอคะไหนไหนนะ female อ๋อน้อง man โอเค
That one's a man, that one's
อ๋อฮัลโหล
a female. We've got no food, so it's going to pinch it.
อ๋อโอเค ไหนเอาเม็ดเดียวสองเม็ด
Just a couple, Rebecca.
อ่ะเออเอาอ่ะอ่ะ No, she's scared. Okay.
อ่ะไป
ไป Go.
Can we go through this way?
อืมทำไมมันสวยอย่างนี้
Pink leaf.
อ๋อ pink leaf อ๋อโอเค
Look, pink leaf.
อื มไหนดูสิว้าว
อืม ไหนโชว์ pink leaf สิ
เป็น heart shape ไหนไปทาง which way we going?
ทางไหนรีเบค
We go through the bridge ไหมรีเบคก้าเราไปฝั่งนี้ไหมลูก
ทางนี้เหรอ
I don't know if we ever been that way.
ทางข้างไทยเดินโอ้แดงไทยไทยอะไรโอ้ไทยไทยพอ
Can you hold it for me, please? I just want to be in the frame.
Right there. Right there. Beautiful.
The tractor ride. Shall we go tractor ride first or to check the time?
โอ้โห
Let's go and check the time first because I think the
Well, I look
ปลาไหล
<laughs> ปลาไหล นี่ปลาไหลฝรั่งเด้อค่ะ ทุกคนดูปลาไหลฝรั่งไหน มองเห็นไหม ไหนเขาไม่ค่อยจะเดินลงดู
เรเบคก้าระวังมันจำนะลูก
ไหนนะไหน
ไม่นางเห็นแล้วนางเห็นแล้วเรเบคก้าระวังมันจะจำ
โอ้ ว้าว
เดี๋ยวมันให้มันกินมันไม่กินแล้วเดี๋ยวมันจะกินตามพื้น
<laughs> ปลาไหลค่ะทุกคนปลาไหล มองเห็นไหม นี่ไงนี่หัวมันอุ้ยเหมือนงูเลย
ว้า ว ทำไมอยู่น่ากลัวอย่างนี้
ดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกสีม่วง ดอกเดซี่ อันนี้สไอดีที่เฮาส์ออย sheep ว้าว
What are you call these John? นี่ไงนก
Steve,
ยูงแม่
what they call sheep? Sheep.
Yeah.
Funny sheep. Why the ears different? The horn.
Wait, maybe they're goats.
Oh.
Because they have horns.
หน้าเรานกยูง โอ้โห นู่นตัวนั้น นู่น โอ้น่ารักจังเลย ฮัลโหล
Hello.
โอ้ฮัลโหล
Hello.
น่ารักจังเลย นี่
Look, I put like on its back accidentally.
เรเบคก้าหันมา
เปิดผ้าม่านกั้งหน่อยสิ เปิดปีกให้ดูหน่อย นกยูง เปิดปีกให้ดูหน่อยสิคะ เรเบคก้านี่ไง Hello. Hello.
ฟังดูด้วยกัน
เราไปขึ้นแทรกเตอร์กันค่ะ
แล้วก็ถ่ายตอนที่เขาลง
ขึ้นบันไดเออ
I'll get it for mom. You go. ไป
Yeah, we should not go into the front. We can go
ใช่
โอ้พี่ต้องมันจะต้องมาคุยฟัง ทำไมสวยอย่างนี้ดอกไม้ Black bell.
ต้องปรับกล้องให้หน่อย
Bluebell.
Bluebell.
เออ bluebell.
Purple bell.
อืม
เออ สวยเลยวะ อ๋อ
เออ เออ วันนี้นั่งรถไถกันค่ะ มานั่งรถไถ แต่ชมวิว นั่งรถไถชมวิวสวยมากเลยทุกคน
เตรียมจับ
Yeah, there's like a log somewhere.
คนตก
Not here.
จะไป
It's like a shallow.
โอ้โอ้ โอ้ แทรกเตอร์ลงน้ำเด้อแทรกเตอร์ลงน้ำ bluebell ตรงนอนอ้อคลั่ง ที่วิว คนวิวสวยๆว้าด อืม ว้าว <laughs> Something. นี่อ่ะ bluebell นี่ก็จะได้ลองอะไรมาเชิญเลย โอ้ สวยมากเลย สวย
Nah, female peacock might come out and be like, killing me.
ว้าว เราคงจะ ถ่ายตัดต่ออ๋อเราปล่อยคลิปนี้ไม่ได้ยาวหรอกค่ะ เพราะว่า คงจะมี EP 2ต่อนะคะ เพราะว่ามันยาวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอ EP 2ต่อนะคะ เออไม่จับไม่ช่วยจับขโมยไปกระเทือน <laughs> สวยสวยมันไม่เคยนั่งแทรกเตอร์เด้อ ครั้งแรกในชีวิตของคุณยาย เออ จบแล้ว